ฮวงจุ้ยรับอรุณกับอาจารย์หม่า กรณีศึกษาวันนี้ ท่านอาจารย์อธิบายรายละเอียดชัดเจนถึงโครงสร้างและการใช้ชีวิตในการอยู่อาศัยที่เสียหายของลูกศิษย์ ทั้งนี้หากยังอยู่ต่อได้ ท่านอาจารย์จะแก้ไขให้อยู่ต่อ แต่หากเสียหายมากเป็นอีกกรณีที่ต้องปรับเปลี่ยนใหม่หากต้องการชีวิตที่ดีขึ้น
ครัวนี่มีมานานแล้ว มีมาตั้งแต่แรก
ไม่ค่ะหนูเพิ่งทำได้ เข้าสองปีเนี่ยค่ะ
แล้วเดิมอยู่ไหน
เดิมอยู่ตรง ตรงที่หนูไว้ตะเกียงตรงนี้ค่ะ ทีนี้หนูทุบออก
อยู่อยู่อีกห้องหนึ่งอยู่ห้องห้อง ห้องเดียว
ก่อนถึง
ก่อนถึงค่ะ
แล้วก็ค่อยขยายออกไปทางนู้น
ใช่ค่ะ
สองปี
ได้ปีกว่าๆนี่ค่ะไปเข้าสองปีเนี่ยค่ะ
เต็มล็อกเดิมเลยหรือเปล่า ครัว
ใหญ่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ
ไม่ถึงอย่างนี้
ของเดิม
ของเดิมกับตอนเนี้ยครับพอๆกันนะครับเพียงแต่ย้ายขยับไปเป็นห้องริม
บ้านนี้ มีมีดีมีเสีย มีทั้งดีและไม่ดี โดยภาพรวมก็คือแค่ อยู่ไปได้เรื่อยๆ ไม่ ไม่ทำให้ ร่ำรวยไปถึงไหน คือมันต้องทำไปเรื่อยๆ จะเอาอะไร
อะไรนะ
จะให้ทำอะไร
ให้อาจารย์ช่วยค่ะอะไรจะดีกัน
ทำยังไงมันจะดีขึ้นนะครับ
อะไรปังๆค่ะอาจารย์ ไม่ปังสักทีเนี่ย
ไม่ฟัง อยู่ตั้งสิบกว่าปีแล้วเหรอ
ค่ะ
คือถ้า ถ้าจะให้มันดีเนี่ยมันต้อง มันต้องปรับ ปรับไลฟ์สไตล์ คุณอยู่แบบนี้ไม่ได้ ไลฟ์สไตล์คุณมัน มันทำลายฐานะ
ปรับไลฟ์สไตล์
อืมเนี่ยที่ที่คุณแต่งบ้านเนี่ย มันเป็นมันเป็นการแต่งมันเป็นการแต่งที่มันทำลายฐานะ
อืม
ดวงดวงเราดวงเราไม่ใช่แบบนี้มันมีบางคนที่ดวงแบบนี้แล้วดีแต่คุณไม่ใช่ดวงแบบนี้
อืม
อืม และที่ผ่านมาได้เนี่ย เป็นเพราะคุณสองคน
มันเหมือนจะขึ้นแล้วมันก็ลงมาขึ้นไปสักพักก็ลงมาเลย
ก็ นี่ไงกำลังกำลังจะอธิบายเพิ่มเติมให้ฟังว่า มันเป็นเพราะคุณสองคน ดวงคุณสองคนเนี่ยตั้งแต่เจอกันมาอยู่ด้วยกันเนี่ยดี
อืม
มันคืบหน้า อืม ในกรณีคุณเป็นหัวหน้าครอบครัวนะ ของจริงนะ นั่นแหละเขาช่วยหนุน ช่วยกันคิดช่วยกันทำ มันโอเค แต่อันนี้พูดตามวิชานะ
ค่ะ
มันเป็นรั่วที่ลูก
รั่วแบบไหนอะคะอาจารย์
ก็รั่วทุกอย่าง โดยรู้ตัวแล้วไม่รู้ตัว หมายถึงดวงเขาเนี่ย ไม่เสริมคู่คุณ โดยเฉพาะคุณในฐานะที่เป็นผู้นำ ถ้าเกิดทางนี้เป็นผู้นำ เสริมแต่ในกรณีคุณเป็นผู้นำไม่เสริม อันนี้คือในครอบครัว แต่เวลาอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่คุณเจอกันสองคน อยู่ด้วยกัน มันเป็นเวลาที่ ฟ้า ช่วย แต่พอ ตั้งแต่ สองสามปีมา ไม่ช่วย หมดเวลา เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งหมดที่ทำทำได้ทำได้เหนื่อย แต่ ไม่ปัง ยิ่งขยายก็ยิ่งไม่ปัง มันจะกลายเป็น มากค่าใช้จ่ายมากเรื่องมากคน อืม มันถ้าสมมุติ สมมุติแก้ แต่คุณยังชอบเนี่ยสารพัดสีเลย มันจะเป็นด้วยอะไรก็ไม่รู้อะ มันไม่ได้ อืม แล้วไอ้ที่ของรักของชอบเนี่ยอย่างเช่นนกอินทรีเนี่ย ไม่ได้ มันมีจุดที่จะตั้งแต่ว่ามันมาตั้ง ในระดับที่เรายืนอย่างนี้ไม่ได้มันต้องตั้งเหนือหัว และก็ไม่ตั้งหันหาเรา ต้องไปตั้งอยู่ริมรั้วหันนอกบ้านหรืออยู่บนตึกสูงหันนอกบ้าน มาตั้งอยู่ในห้องเนี่ยเยอะแยะเยอะแยะไม่ได้ อันนี้ยกตัวอย่างนะที่จริงเยอะเลยของที่ที่คุณเก็บสะสม อย่างห้องคุณเนี่ย ปืน โชว์ไม่ได้ คุณทำมาค้าขาย คุณไม่ได้มีอาชีพแบบ ที่ต้องใช้อาวุธโดยตรง มันจะขวาง ยังโชคดีว่างานที่คุณทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับโลหะ ถ้าไม่ใช่เนี่ย มันกินคุณมากกว่านี้อีก เนี่ยอันเนี้ย คือคือส่วนที่ทำให้คุณถูกหัก ทำให้ไม่ได้เต็มสักที อืม แล้วก็ไม่รู้นะว่าครัวเดิมเนี่ย มันคงไม่มีเจาะข้างบนนะ หรือมี
อืม
ครัวของเก่ามีเจาะหลังคาซึ่งแสงข้างบนไหม
ไม่มีค่ะ
อืม
แล้วที่ครัวใหม่มีเจาะใช่ไหม
มีค่ะ มีสองที่
อันเนี้ย ทำให้การทำมาหากิน ถดถอย รั่วไหล
ค่ะ
กำไรน้อย เพราะฉะนั้นในปีกว่าๆนั้นเนี่ย โอเค อืม และอีกอย่างหนึ่งก็คือ มันก็เหมือนกับตอนเนี้ย คุณทำล่างอยู่บน
อะไรนะ
ทำร่างอยู่บน
ค้าขายทำธุรกิจอยู่ข้างล่างถ้าคุณอาศัยอยู่ข้างบนแล้วเป็นข้างบนที่ชั้นสามด้วย มันถึงดวงดี มันก็ได้น้อย เพราะมันถูกแบ่ง งานครึ่งคนครึ่งอ่ะตัวเลขกลมๆจริงๆมันต้องคนร้อยงานร้อยมันต้องแยกกัน อันนี้ถ้าตัวเลขกลมๆงานห้าสิบคนห้าสิบไม่ได้ร้อยสักที แล้วยิ่งพอขึ้นไปอยู่ข้างบน มันอาจจะเหลือคนมันอาจจะเหลือเพียงแค่สักสามสิบ ทีนี้ชั้นล่างไอ้ไอ้ชั้นที่สองเนี่ยตอนที่จะขึ้นไปเนี่ย บันไดมันเชื่อมกับตัวนี้ มันมาวนรอบตรงนี้ได้มันเดินทะลุได้ นึกออกไหม บันไดข้างล่างชั้นล่างเนี่ยจากในบ้านเดินขึ้นไปใช่ไหมพอชั้นสองเดินทะลุออกไปมันมีมันมีระเบียง
ค่ะ
ระเบียง
ที่ทะลุได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณก็เปิดมักจะเปิดรับลม หรือมันเป็นกระจกใส ไม่ได้ทั้งนั้น
มัน
ให้ถึงชั้นสองนี้เหรอครับ
ใช่
ด้านหน้าเฉพาะด้านหน้า
ใช่
มันมันจะต้องยังไงมันจะต้อง
มันต้องปิด
ปิดทึบเหรอครับ
ปิดทึบ
ปิดไม่ใช้งาน
นะ
บันไดข้างนอกเนี่ยครับ
บันไดนี้ไม่ให้มีเหรอครับ
คืออันเดิมที่ที่ไม่มีเพราะว่าตอนนั้นมันเป็นผับใช่ไหม
ครับ
แต่ตอนนี้พอที่ไม่มีพี่ต้องงดใช้งานเลย
บ้านบ้านมีหลายบันไดไม่ดี
แต่มันเชื่อมต่อเข้าเข้า
อืม
เข้าบ้านเราไม่ได้ ให้มีแต่เป็นทางบันไดข้างนอกเชื่อมมาไม่ได้
คือคือบันไดที่ใหญ่เนี่ยมันเป็นบันไดหลักบันไดที่เล็กมันเป็นบันไดรอง
ค่ะ
มันไม่ได้เป็นบันไดช่วยขึ้นแต่มันเป็นบันไดลักษณะหนีไฟ
เราต้องทำไง
ก็ปิด
ปิดบันไดนี้
ก็ปิดแค่ไอ้ตรงประตูนั่นน่ะ
เป็นประตูของอาคารครับ
ออกปิดปิดไม่ให้ออกมาทางนี้ได้เลย
ใช่
ขึ้นทางเดียว
ใช่
ขึ้นจากในบ้าน
ขึ้นทางเดียว
แล้วต้องเป็นปิดทึบเหรอครับ
ถ้าปิดทึบได้จะแข็งแรงกว่า
คือห้ามออกเลยขึ้นชั้นสองฝั่งนี้ห้ามออกส่วนบันไดนี้เอาไว้แค่ขึ้นไปทางนี้
ห้ามใช้ อ่า
อ๋อ
ระเบียงก็ห้ามมีอะค่ะอาจารย์
ระเบียงมีได้แต่คุณจะต้องกั้นกับบันได
มันกั้นไว้กั้นนี้ทึบไปเลยก็จบ
ใช่แล้วประตูก็ ก็ต้องเป็นประตูทึบ
อืม
ประตูที่ปิดซึ่งจริงๆมันก็ไม่ดี
ก็ต้อง
ดีที่สุดก็คือกั้นฝา
ไม่ต้องมีประตูเลย
ไม่งั้นมันรั่ว เนี่ยที่อันเนี้ยเงินเข้ามาเนี่ยเราก็ไม่ได้เต็ม
ค่ะ
อันนี้คืออันหนึ่งที่ต้องแก้ไขด่วน แล้วห้องครัว
อืม ทีนี้เนี่ย <laughs> เดินมาเนี่ยเห็นโต๊ะแต่ไม่รู้โต๊ะตัวไหนโต๊ะอาหาร
ตัวเนี้ยค่ะใหญ่
อืม
ใส่ดี
มันมีโต๊ะตรงในครัวอีกใกล้ๆครัว มันมีหลายโต๊ะ
อ่าอันนั้น
ๆแล้วก็แก้ไว้ทำข่าวอ่ะ
อ๋อเออไม่
ตัวตรงล่างนี้นะตุ๊กตุ๊กตุ๊ก
ใช่ค่ะต้นไม้ค่ะตัวเนี้ย
ที่เปิดไปเจอเลยใช่ไหมตัวนี้นะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเขียนตรงนี้
ไอตัวกลมนั้นไม่เกี่ยวนะ
ค่ะ
คือตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วก่อนปีที่แล้วด้วย ปีสองปีอ่ะ มาจนค่อนข้างถึงเดี๋ยวนี้แล้วจะต่อไปอีกยาว เป็นสิบสิบปีเลย ที่นี่ทำมาค้าไม่ขึ้น ทำยังไงก็ไม่ขึ้น โดย โดยบ้าน โดยทิศทาง อ่ะแล้วถัดไปก็คือโดยตัวคุณเอง ช่วงเวลาอู้ฟู่หมด
อย่างนี้หมายความว่าเราเราต้องแก้ไขอะไรหรือเปล่า
คือดวงเข้าใจไหมดวงดวงอ่ะมันเป็นที่ อันนี้พูดถึงดวง
ค่ะ
เพราะเวลาจะมาอยู่เนี่ยบ้านดีแค่ไหนก็ตามสมมุติมีมีมีบางคนเขาไปอยู่บ้านที่เคยเศรษฐีอยู่แล้วรุ่งแต่พอตัวเขาเข้าไปเองเขาไม่รุ่ง เพราะดวงไม่เหมือนกัน
อืม
ของคุณน่ะ ดวงรุ่งอยู่บ้านผิด นะไอสิ่งที่คุณรักคุณชอบเนี่ยเหมือนอย่างที่ยกตัวอย่างอย่างเรื่องปืนเนี่ยคุณวางอย่างนั้นไม่ได้ ยิ่งตอนในห้องทำงานเนี่ยมันไม่ใช่
อืม
นะอันนี้ อธิบายคือแต่ละคนรักไม่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ไอ้วิธีไอ้ไอ้สิ่งที่รักเนี่ยมันทำให้ตัวเองมันไม่พุ่ง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเป็นหน้าที่พอเจอก็ต้องเตือนไม่งั้นคุณทำไปคุณแก้ไปแต่คุณไม่เปลี่ยน มันก็ไม่ได้ มันก็ยังลบล้าง
แล้วอย่างบ้านนี้ที่ตาราดอยู่ต่อไปก็ไม่ได้รุ่งอะไรขึ้นไปอันนี้เราปรับ
คือนี่ไงมันมันบ้านเนี้ยมันมีมันมีมีดีมีเสีย ทิศทางบ้านเนี้ยทิศทางบ้านเนี้ย มันโอเค โอเคสำหรับคุณ
อืม
แต่ไม่โอเค สำหรับเวลา
ไม่โอเคสำหรับเวลา
อืม จากนี้ไปเนี่ยไม่โอเค มันคอยมันเคยผ่านได้ผ่านได้แบบ ประคับประคองไปได้เรื่อยๆแต่ต่อไปเนี่ยมันเหนื่อยกว่าเดิมเยอะ
ก็มันเป็น
ถ้าจะเอาให้ให้เท่ากับเดิมมันจะเหนื่อยกว่าเดิมเยอะ
แล้วแล้วอย่างวันนี้อาจารย์แก้ไขให้ได้ใช่ไหม
จะเอาจริงหรือจะเอาใจ
ก็เนี่ยไม่ไม่เอาใจอ่ะ
เอาจริงค่ะ
อาจารย์ไม่เอาใจอาจารย์เอาจริง ก็ต้องอธิบายพื้นฐานให้ฟังก่อนว่าคุณคุณอยากให้อาจารย์ทำให้เนี่ยแต่มันต้องมันต้องรู้ไงว่าไอ้สิ่งที่จะต้องทำเนี่ย มันแค่ไหนแล้ว อาจารย์ ดู เสร็จแล้วเรียบร้อยอาจารย์รู้อะไรบ้างก่อนที่อาจารย์จะแก้ไง ไม่งั้นมาถึงจิ้ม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 สั่ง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 แล้วกลับเหมือนรู้ไม่รู้ก็ ไม่เป็นไรมันไม่ใช่ไง บ้านนี้ไม่ใช่บ้านไม่ใช่บ้านยุคใหม่มันเป็นบ้านที่ หลายปีมาแล้ว ซึ่งเวลาเนี้ยมันมันเหมือนคนมันหมดอายุ มันเสื่อม เหมือนคนอ่ะเคยแข็งแรงพอพอถึงเวลาพอ
อืม
ถึงเวลาที่มันจะเสื่อมเนี่ย โน่นมานี่มาเดินไม่ไหวหมดแรง
ปัญหาเยอะ
โรคภัยปัญหามาบ้านก็เป็นทุกอย่างเป็นหมดตาม ตามสัจธรรม ทีนี้เวลาเราจะทำเราต้องรู้เหมือนคนเนี่ยอยู่เฉยๆจะให้แข็งแรงเหมือนเดิมมันต้องกินกินไม่เหมือนเดิมมันจะต้องอยู่ไม่เหมือนเดิมมันจะต้องปรับเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใช่ไหม มันถึงจะแข็งแรงไว้ได้ บ้านก็เหมือนกันมันก็จะต้องเปลี่ยนเพราะตอนนี้เวลาเนี่ย มันเป็นตัวทำลายทั้งคนทั้งบ้าน
ก็ไม่รู้แล้วนะอาจารย์ซื้อมาก็เป็นแบบนี้เราก็มองเห็นแต่ทะเล ทีนี้ก็เป็นหน้าที่ของอาจารย์แล้วจะต้องทำให้มันดีขึ้น
เอา
จริงๆมันผิดตั้งแต่ซื้อตึกแถวแล้วเอามาทุบแล้วเอามารวมแล้วค่ะเขาห้าม
พอคุณนอนชั้นชั้นสามเนี่ยพลังปกติแล้วพลังนะที่จะทำให้เรารุ่งเรืองหรือซวยนะพูดถึงอ่ะทั้งดีทั้งเสียมันอยู่แค่ชั้นล่างนี่แหละมันไม่ได้ขึ้นชั้นบน แต่ของคุณดันพอขึ้นไปชั้นสองเสร็จปั๊บรั่วออกอีก อ่ะ
อืม นั่นน่ะมันชอบ
รั่วเพราะยังไงรู้ไหมหนึ่งมันมีช่องเปิด
อืม
สองมันเป็นบันไดที่เล็กกว่า
อืม
ปกติเนี่ยพลังมันขึ้นมากกว่าที่บันได บันไดใหญ่ พอมันเจอช่องทางเล็กมันก็ไป ถึงเรียกว่ารั่ว ในขณะเดียวกันเนี่ยพลังขึ้น <coughs> บันไดนี้พอขึ้นไปเสร็จมันก็ต้องเคลื่อนตัวไปข้างหน้าถูกไหม มันเคลื่อนไปออก
มันเหมือนบันไดโจรด้วยอยู่ตรงห้องเลย
อืมนั่นน่ะ ก็เนี่ยมีบันไดโจรไง
ตรง
แต่ยังอยู่ตั้งชั้นสาม
อืมแล้วอยู่ชั้นสามอีก
ห้องนอนคือเงินเก็บคุณก็จะไม่มีเงินเก็บ
มันมัน
แล้วคุณคุณบล็อกห้องเต็มไปหมดเลย มันมีกฎอยู่ที่เป็นธรรมชาติของพลัง พลังเข้าห้องไหนแล้วไม่ถอยกลับออกมา ถ้าพลังมีจำกัดแล้วมันเกิดเข้าห้องนั้นไปทั้งทั้งที่มีจำนวนที่มีห้องอื่นไม่ได้พลัง เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำอะไรเนี่ยจะต้องพยายามเขาเรียกอยู่ต้นน้ำ พยายามให้ได้อยู่ต้นทางของพลังเราก็จะได้มากที่สุดถ้าเราไปอยู่ปลายมันก็แจกไปเรื่อย เหมือนน้ำประปาในท่อ เห็นไหมบ้านต้นต้นน้ำแรงพอบ้านท้ายๆปั๊บ น้ำก็เอื่อย พลังก็แบบเนี้ย เนี่ยอันนี้ต้องเข้าใจ พอคุณเข้าไปตั้งซะลึกเลยแล้วก็อยู่ชั้นบนสุดเลยไอ้แค่ขึ้นบันไดสามขั้นพลังมันก็ไม่ขึ้นแล้ว
ไปเรื่องมีประตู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 บันไดก็มีไม่ได้
ล่อพลังให้ไหลไปหมดเลย แล้วมันก็ไม่ได้ใช้แล้วคุณยังยังเดินผ่านห้องเก็บของห้อง <laughs> อะไรเต็มไปหมดเลยซึ่งพวกนั้นจะขวางหมดเลย
อุปสรรคเยอะขั้นตอนเยอะกว่าจะได้ตังค์
มันก็จะกลายกลายเป็นว่าเนี่ยเวลาทำงานแทนที่จะแบบพรวดเดียว จบสำเร็จ
ได้เงิน
โอ้จุ๊กจิ๊กจิ๊กจิ๊ก ซึ่งซึ่งถ้าจะเอาดีเนี่ยกิจการกับบ้านอยู่ด้วยกันไม่ได้ต้องแยก
อืม
กิจการเป็นกิจการ
บ้านเป็นบ้าน
กิจการได้ร้อยหนึ่งบ้านเป็นบ้านบ้านก็ได้ร้อยหนึ่ง ตกลงสรุปคุณได้สองร้อย นะถ้ามันเต็มเต็มนะตัวเลขกลมๆนะแต่ถ้าคุณอยู่ด้วยเนี่ยครึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งเนี่ยครึ่งหนึ่ง กิจการอีกครึ่งหนึ่งบ้านไอ้ส่วนจะไปถึงครบไม่ครบนี่แล้วแต่จะได้ถ้าถ้าเต็มเต็มได้ครบก็คือห้าสิบห้าสิบคุณไม่ไปถึงสองร้อย แค่อยู่เฉยๆเนี่ยทำแบบเนี้ย มันหายไปร้อยหนึ่งแล้วแล้วก็อีกห้าสิบในตัวบ้าน นะแล้ว ยิ่งกว่านั้นเนี่ย นะยิ่งกว่านั้น ถ้าบ้านจริงๆเนี่ย เอาบ้านจริงๆเลยที่จะอยู่แล้วรวยเนี่ยอยู่ชิดถนนอย่างนี้ไม่ได้ แล้วที่ตั้งของที่นี่เนี่ย ตั้งอยู่บนถนน ตั้งอยู่บนถนนที่มาสั้นไปยาว
แปลว่าไงจ๊ะ
แปลว่าเหนื่อย
มาสั้นไปยาวไม่ได้
คือถ้าเนี่ยจากรถวิ่งอะพี่
ครับ
มันที่มองเห็นถนนอะมันเป็นระยะสั้นแต่ว่าวิ่งต่อไปร้านที่ไปไปไกลกว่า
ถนนไป
เพราะฉะนั้นถ้ามันเป็นเหมือนน้ำอะมันก็จะไม่หยุดค้างอยู่หน้าบ้านเรา
หามาได้เยอะ แต่ใช้เยอะกว่า
ใช้เยอะกว่า
เอาแล้วอาคารพาณิชย์ทั่วไปก็ตั้งตรง
เอาอันนี้อันนี้
ไม่ก็ถึงบอกว่าร้านค้ากับบ้านอยู่ด้วยกันไม่ได้
อันนี้ถึงต้องเลือกไง
อืม
ก็คุณ
เชิญอาจารย์มาให้มาให้เลือกมาให้ทำไง
ก็ต้องอธิบายให้คุณฟังไงว่ามันจากมันต้นทุนที่คุณมีอยู่มันมีอะไรบ้างมันไม่ใช่โอ้โห ดีไปหมดทุกอย่างเลยงั้น อันนั้นก็จะ บอกให้ฟังอีกว่าอะไรมันดีอะไรมันตอนนี้กำลังพูดทั้งดีทั้งเสียให้ฟังไง ว่าอันนี้คือสิ่งที่คุณไม่รู้แล้วแล้วทำไมถึงมาตั้งตรงนี้แล้วมันไม่ปังสักที ว่าคุณอยากปัง บางอย่างแก้ให้ได้บางอย่างแก้ให้ไม่ได้ไงอย่างถนนเนี่ยแก้ไม่ได้คุณเอาบ้านมาชิดอยู่ติดติดริมถนนใหญ่แก้ไม่ได้ถนนมาข้างมาคุณออกไปยืนดูดิมันสั้นนิดเดียวเอง เทียบกับ ทางไปอ่ะ อ่ะ ยาวกว่าเยอะเลย ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกต้นทุนน้อยกำอ่ะต้นทุนมากกำไรน้อย ค่าใช้จ่ายเยอะ มันจะบอกบอกไว้เป็นเป็นพื้นฐานเลยเบื้องต้น เวลาทำฮวงจุ้ยมันไม่ใช่เดินเข้ามาดูแต่ในบ้านไง
ค่ะ
อย่างที่พูดเสมอถ้าคุณติดตามเนาะแล้วเจอคลิปนั้น มันอยู่ที่พฤติกรรมหรือนิสัยของเจ้าบ้านด้วย ฮวงจุ้ยเดียวกันแต่นิสัยไม่เหมือนกันอ่าสมมติฮวงจุ้ยนี้ดีที่สุดแล้วจัดให้แต่คนที่รักสะอาดกับคนที่ สกปรกอ่าพูดง่ายๆเข้าไปในบ้านรักสะอาดโอ้โหดีหมดเลยโล่งสว่างสะอาดกับไอ้คนที่ไม่ทำอะไรเลยทำทีแรกแค่ตอนที่อาจารย์ไปจากนั้น เละเหมือนเดิม สกปรกเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงไม่เท่ากัน หรือไอ้คนที่สกปรกไม่เปลี่ยนแปลงเลย เหมือนคนซื้อเครื่องยนต์มารถยนต์มาดูแลดี สตาร์ทเมื่อไหร่ก็ติดไอ้คนที่ดูดูแลไม่ดีใช้ได้อยู่พักเดียว รถพังแล้ว ทีนี้ถ้าจำเป็นว่าย้ายไม่ได้ อืม ก็ต้องทำให้ทั้งทั้งย้ายไม่ได้
ต้องตามดูกันต่อค่ะ ว่าท่านอาจารย์จะช่วยลูกศิษย์ให้ตั้งต้นทำฮวงจุ้ยอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป